สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา พูดถึงนะครับข้อดีของการปลูกอ้อยแบบหลุมนะครับ ครับ ก็คิดว่าหลายๆท่านนะครับปลูกอ้อยเนาะนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งนะครับส่วนใหญ่ก็ นะครับจะปลูกอ้อยแบบหลุมกันนะครับ สำหรับข้อดีของการปลูกอ้อยแบบหลุมนะท่านผู้ชมเนาะนะครับ ผมก็มีอ้อยก็ประมาณ200กว่ากอนะท่านผู้ชมนะครับผมก็ใช้วิธีการปลูกแบบหลุมเนาะนะครับมีทั้ง อ้อยอายุ5เดือน6เดือนแล้วก็8เดือนนะครับก็ลดหลั่นกันตามระยะเวลาที่เราปลูกเนาะ นะครับ สำหรับข้อดีนะท่านผู้ชมเนาะของการปลูกอ้อยแบบหลุมนะครับอย่างแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขออนุญาตเล่าในส่วนของหลุมก่อนนะครับผมขุดหลุมก็ขนาดประมาณ นะครับ50นะครับ ประมาณ40กว่าท่านผู้ชม40กว่าเซนเนาะนะครับ40คูณ50แล้วก็ลึกประมาณ40เซนนะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะบางหลุมก็ประมาณ50คูณ50แล้วก็ลึก40เซนเนาะ นะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณนะครับ40คูณ40แล้วก็ลึกประมาณ40เนาะ นะครับ ครับสำหรับข้อดีของการปลูกอ้อยแบบหลุมนะท่านผู้ชมเนี่ย ก่อนที่ผมจะปลูกนะครับก้นหลุมของผมจะรองด้วยนะครับ พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะท่านผู้ชมนะครับ แกลบดำเก่าแกลบดิบเก่า นะครับแล้วก็ปูนขาวนะท่านผู้ชมนะครับ เพื่อเตรียมไว้สำหรับ นะครับเป็นธาตุอาหารของเขาเนาะโดยเฉพาะพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะท่านผู้ชมนะครับ รวมทั้งปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนาะนะครับ สำหรับข้อแรกนะท่านผู้ชมเนาะ หลังจากปลูกเนาะผ่านมาได้นะครับก็อันนี้ก็ เป็นอ้อยนะครับ สิงคโปร์นะท่านผู้ชมนะครับ2กอเนาะแล้วก็มีอีกกอหนึ่งก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ ครับหลังจากที่ผมปลูกผ่านมาได้นะครับก็ถึงวันนี้ก็ประมาณ เกือบ2เดือนนะครับก็จะเห็น นะครับอ้อยค่อนข้างสมบูรณ์นะท่านผู้ชมนะครับ จริงๆนะครับอ้อยนะครับกอนี้เนาะนะครับผมย้ายมาจาก นะครับ กองปุ๋ยหมักผมนะท่านผู้ชมผมย้ายมานะครับ ย้ายมาปลูกนะครับ ถ้าหากนับระยะเวลาตั้งแต่วันที่เขางอก มาถึงวันนี้ก็น่าจะประมาณนะครับเกือบ นะครับ70วันเนาะก็ประมาณ2เดือนนิดๆนะท่านผู้ชมนะครับ ครับข้อดีข้อแรกนะท่านผู้ชมก็คือแน่นอนนะท่านผู้ชมนะครับ ลมเนี่ยนะครับเขาสามารถนะครับ กักเก็บน้ำนะครับหรือว่าความชื้นนะครับท่านผู้ชม นะครับตลอดทั้งธาตุอาหารที่เราใส่นะครับให้กับอ้อยเนาะ นะครับได้ดีนะท่านผู้ชมนะครับ สองก็คือนะครับ ต้นอ้อยเนี่ยท่านผู้ชมนะครับ ไม่ค่อยล้มนะท่านผู้ชมนะครับผมปลูกมาเนี่ยผมเปรียบเทียบเนาะอย่างนะครับก็นะครับ ที่เป็นกอใหญ่นะผู้ชมที่มองเห็นนะครับ แม้กระทั่งลมมันแรงๆเนี่ยมันไม่ค่อยล้มเท่าไหร่เนาะเพราะอะไรเพราะว่า นะครับระบบรากอ้อยเนี่ยนะครับเราลองพื้นใช่ไหมครับท่านผู้ชมเราลองพื้นให้เขาเนาะทีนี้เขาหาธาตุอาหารหาน้ำเนี่ย นะครับรากเขาจะส่วนใหญ่นะครับเขาจะพุ่งลงข้างล่างเนาะนะครับเพื่อไปหาอาหารมาเลี้ยงนะครับส่วน นะครับลำต้นของเขานะครับกิ่งก้านของเขาเนาะนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ ลดปัญหาเรื่องนะครับอ้อยล้มได้นะท่านผู้ชมนะครับ ข้อดีข้อที่3นะท่านผู้ชมก็คือ นะครับ ลดการสูญเสียพวกธาตุอาหาร นะครับความชื้นธาตุอาหารต่างๆที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ จากการนะครับถูกการชะล้างนะครับ อาจจะจากน้ำหรือว่าจาก นะครับความร้อนนะครับที่มากระทบเขาเนาะโดยเฉพาะช่วงนี้เราเป็นอ้อยที่ยังต้องดูแลเพราะว่าเป็นอ้อยยังขนาดเล็กอยู่นะครับ วิธีการป้องกันอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับก็จะหาพวกใบไม้พวกอะไรท่านผู้ชมมาคลุมโคนเขาอีกรอบหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ข้อดีข้อที่3เนาะนะครับ ข้อดีข้อที่4ท่านผู้ชมก็คือการดูแลง่ายท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ เวลาหญ้าเขาเกิดใช่ไหมครับส่วนใหญ่เขาจะเกิดรอบๆบริเวณหลุมนะท่านผู้ชมนะครับแล้วก็หาพวกจอบพวกอะไรมาถากมันก็ทำได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่กว้างนะครับเราก็ใช้ นะครับใช้จอบช่วยนะครับแล้วก็ใช้พวก เครื่องตัดหญ้าช่วยท่านผู้ชมนะครับก็สามารถ กำจัดและลดปัญหาเรื่องพวก วัชพืชนะครับว่าหรือว่าพวกหญ้าพวกอะไรต่างๆที่ก็เกิดอยู่บริเวณนะแปลงที่เราปลูกหรือว่าหลุมที่เราปลูกได้นะท่านผู้ชมเนาะ นะครับอันนี้ก็คือ นะครับข้อดีของการปลูกอ้อยแบบหลุมเนาะนะครับ สำหรับ ข้อที่5นะท่านผู้ชม นะครับก็คือ นะครับ แสงแดดนะครับท่านผู้ชมแสงแดดส่องได้ทั่วถึง นะครับ สังเกตไหมครับท่านผู้ชมนะครับ แสงแดดส่องได้ทั่วถึงโดยเฉพาะนะครับท่านผู้ชมนะครับขอ เล่าอีกนิดนึงเนาะก็คือการปลูกอ้อยนะครับเราควรจะปลูกนะครับจากลักษณะนะครับ ตามแนวแสงตะวันเนาะก็คือจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกเนาะ นะครับมันจะทำให้อ้อยเนี่ยเราได้รับแสงเต็มที่ นะครับถ้าอ้อยได้รับแสงเต็มที่นะครับการกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยเพื่อ นะครับ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนพลังงานนะครับในรูปของพลังงานนะครับมาเป็นธาตุอาหาร นะครับให้สำหรับพืชมันก็ส่งผลดีนะครับถ้าแสงแดดส่องได้ทั่วถึงเนาะอันนี้ก็คือปัญหาหลักๆนะท่านผู้ชมนะครับ ถ้าถามว่า ทีนี้ถ้าถามว่าปลูกอ้อยแบบหลุมเนี่ยมันมีข้อเสียไหมนะครับ มันก็มีนะท่านผู้ชมมันก็มีเล็กน้อยแค่นั้นแหละนะครับก็คือนะครับ ถ้ากรณีว่าเราปลูกอ้อยแบบหลุมหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยนะครับโอกาสที่น้ำมันจะท่วมขังมันก็มีแน่นอนอยู่แล้วเนาะ นะครับแต่ว่าการแก้ไขเราก็พยายามว่าเราปลูกแบบอ้อยแบบหลุมเนี่ยพยายามนะครับหาวิธีทางพร่องน้ำออกจากหลุมเขาเนาะนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะ ทำไม่ได้เต็มร้อยเนาะแต่ว่าเราก็พยายามเพราะว่า จริงๆอ้อยเนี่ยเขาก็ เป็นพืชที่ค่อนข้างต้องการน้ำพอสมควรอยู่เนาะนะครับเพราะว่าหลักๆนะครับของอ้อยนะครับทั้งลำส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำนะครับ เขาก็เป็นพืชที่ต้องการน้ำพอสมควรก็ว่านะครับก็ว่าได้เนาะนะครับ ก็เวลาน้ำท่วมขังเนาะก็พยายาม หาวิธีทางนะครับพร่องน้ำออกนะครับเพื่อช่วยนะครับไม่ให้ต้นอ้อยของเราที่ปลูกไปนะครับได้รับความเสียหายเนาะ นะครับอันนี้ก็คือนะครับ ข้อดีของการปลูกอ้อยแบบหลุมนะท่านผู้ชมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมเนาะมีข้อคิดเห็นยังไงหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรอยากจะคอมเมนต์นะครับก็เชิญได้นะครับใต้คลิปผมเนาะนะครับกรณีที่เราปลูกอ้อยแบบหลุมมันมีข้อดียังไงเนาะ นะครับแล้วก็มันมีข้อเสียยังไงนะครับก็ถือว่าเรามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะท่านผู้ชมเนาะ นะครับยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์นะครับ กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ